สนับสนุนโดย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น
คอนเซปต์ของร้าน ZeroMoment นี้คืออะไรคะ
เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อการลดขยะก็คือลูกค้าเนี่ยจะสามารถเอาภาชนะมาเองได้ แล้วก็เลือกซื้อตามปริมาณที่ต้องการได้ด้วยค่ะ ใช้แค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นได้เลย
อืม
แล้วก็เพื่อเป็นการลดขยะจากบรรจุภัณฑ์แล้วก็ขยะจากของที่เขาแบบเหลือทิ้งทานไม่หมดอะไรเงี้ยทุกอย่างในร้านนี้ขั้นต่ำแค่กรัมเดียวเท่านั้นก็สามารถซื้อได้แล้ว เป็น moment เล็กๆอะค่ะที่เขาเดินมาช็อปแล้วเขาได้
อา
มี zero waste moment ก็คือช่วงเวลาที่ไม่สร้างขยะ
อ๋อ โอ้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสรักโลกกำลังเป็นที่สนใจไปทั่วโลกเลยนะคะ อย่างเช่นในประเทศไทยเราที่มีการรณรงค์ให้งดแจกถุงพลาสติก งดใช้ถุงพลาสติก แล้วก็นี่เลย ให้หันมาใช้ถุงผ้ากันค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยลดปริมาณขยะในประเทศไทยเราได้ แต่หลายคนอาจจะมองว่าปัญหาขยะเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานค่ะ เราเพียงแค่คนเดียวจะไปช่วยอะไรได้ วันนี้ค่ะทรายเลยจะพาคุณผู้ชม มาทำความรู้จักกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เขาสร้างร้านขึ้นมาหนึ่งร้าน ภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Zero Waste นั่นก็คือการใช้ชีวิตโดยไม่สร้างขยะที่ไม่จำเป็นเพิ่มขึ้น แล้วก็ชักชวนให้เราทุกคนค่ะ หันมาลดขยะกันนั่นเอง นั่นก็คือร้าน ZeroMoment เนี่ยค่ะ และตอนนี้ค่ะทรายก็เข้ามาอยู่ในร้าน ZeroMoment แล้วค่ะ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปสอบถามกับเจ้าของร้านคนสวยค่ะ คุณเมียวนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คอนเซปต์ของร้าน ZeroMoment นี้คืออะไรคะ
เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อการลดขยะก็คือลูกค้าเนี่ยจะสามารถเอาภาชนะมาเองได้ แล้วก็เลือกซื้อตามปริมาณที่ต้องการได้ด้วยค่ะ ใช้แค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นได้เลย
อืม
แล้วก็เพื่อเป็นการลดขยะจากบรรจุภัณฑ์แล้วก็ขยะจากของที่เขาแบบเหลือทิ้งทานไม่หมดอะไรเงี้ย
เราทำไมเราถึงแบบเลือกตัดสินใจเปิดร้านแบบนี้ขึ้นมาคะ
เรามีความสนใจอยากทำธุรกิจแบบที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ด้านสิ่งแวดล้อมก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าพอเราเห็นคอนเซปต์นี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถลงมือทำได้เลย เป็นส่วนเล็กๆก็ยังดีอะไรเงี้ยแล้วก็คอนเซปต์แบบนี้ค่ะจริงๆที่ต่างประเทศเขามีอยู่บ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเมืองไทยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
ก็เลย รู้สึกว่ามันน่าจะมาตอบโจทย์คนไทยหลายๆอย่างค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำคือมีการทำ research ทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณเดือนนึง
โอ้ อืม
แล้วก็ใช้เวลาทำร้านประมาณครึ่งปีได้ค่ะ
โหมีการ research ด้วย
ค่ะ
วางแผนแสดงว่าเรียนจบไม่ได้ธรรมดาเลยจบจากไหนมาคะ
ก็เรียนจบปริญญาโทที่อเมริกาค่ะที่ดุก
นี่ คือถ้าเกิดบางคนจบอเมริกาเขาก็คงจะไปเลือกทำอาชีพอื่นๆที่เงินเดือนเยอะๆตำแหน่งดีๆแต่ของเราคือเรารักโลก
คือเราเป็นคนแบบสนใจเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าร้านนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยคือแค่ชุมชนเล็กๆแถวๆนี้เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดขยะแถวๆนี้ได้เราก็รู้สึกโอเค
อืม
happy อยากให้เหมือนร้านนี้เป็นแค่จุดเล็กๆที่เวลาเป็น moment เล็กๆอะค่ะที่เขาเดินมาช็อปแล้วเขาได้
อา
มี zero waste moment ก็คือช่วงเวลาที่ไม่สร้างขยะ
อ๋อ ว่าแต่ว่าสินค้าในนี้ที่มีให้เราช็อปกันบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ จะมี3หมวดใหญ่ๆค่ะก็คือจะเป็นพวกน้ำยาทำความสะอาดกับทำความสะอาดบ้านกับร่างกาย
อืม อ้าว
ค่ะก็เอาพวกแกลลอนอะไรอย่างเงี้ยมาเติมได้
อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นพวกอาหารก็จะมีตั้งแต่เครื่องปรุงที่เอาไปใช้ทำอาหารกับ
ของแห้ง
ของ ready to eat
อ๋อ ready to eat อืม
ใช่ใช่ค่ะก็ทานได้เลยแล้วก็หมวดที่3ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่สามารถใช้ซ้ำได้หรือว่าย่อยสลายได้ง่ายค่ะเช่นพวกแบบ
อืม
cotton bud ไม้ไผ่หลอดสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะมาร้านนี้เตรียมบรรจุภัณฑ์มาหรือถ้าไม่ได้เตรียมมาเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ทรายเตรียมพร้อมค่ะนี่เลยมีขวดนี่มีกระปุกแก้วอันนี้ก็ reuse นะคะนี่แล้วก็มีเยอะมากกล่องพลาสติกมาด้วยแล้ว step ต่อไปทำไงต่อคะ
ก็เดี๋ยวเอาภาชนะมาชั่งทีละขวดได้เลยค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวตอนสุดท้ายหลังจากที่เติมสินค้าแล้วเราจะมาหักน้ำหนักของภาชนะออกค่ะจะได้จ่ายเงินแค่ค่าสินค้าอย่างเดียว
อ๋อ อืม โซนแรกก่อนเลยอันนี้คือ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ที่ลูกค้าสามารถมาซื้อถ้าเกิดมีไม่พอได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นพวก
อ่า
ผ้าเคลือบขี้ผึ้งค่ะที่สามารถ
โอเค
เอาไว้ปิดคลุมจานหรือว่าห่อแซนด์วิชไปทานข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ
คือปิดเพื่อไม่ให้อาหารหรือแซนด์วิชแห้งเพราะเหมือนเขาจะมีความแบบยืดหยุ่นชุ่มชื้น
ประมาณนั้น หนึบๆค่ะ
แล้วก็มีอะไรต่อคะ
อันนี้จะเป็นพวกแชมพูบาร์ค่ะเป็นแชมพูแบบก้อน
ไม่เคยเห็น
ค่ะก็สามารถแบบเนี้ยตัดตามขนาดที่ต้องการได้ไปลองใช้แล้วก็คือมันก็ไม่มีบรรจุภัณฑ์แล้วเวลาขึ้นเครื่องบินเดินทางมันก็จะง่ายสะดวกด้วย
อืม เออไม่ต้องพกของเหลว
ใช่ใช่ค่ะ
สบู่ซักผ้ายังมีเลย
ค่ะ
โซนนี้คือเรามีสินค้าประเภทอะไรบ้างคะ
อันนี้จะฝั่งนี้จะเป็นพวกน้ำยาทำความสะอาดค่ะแบบ
อ๋อ
ถูพื้นซักผ้าล้างจานปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อและอย่างโซนนี้ล่ะคะ
โซนนี้จะเป็นพวกแชมพูสบู่คือใช้กับร่างกายค่ะ
สงสัยค่ะของพวกเนี้ยเราไปเอามาจากที่ไหนคะ
สินค้าพวกนี้จริงๆเป็นแบรนด์ที่เขามีวางจำหน่ายตามร้านออร์แกนิกบ้างในห้างบ้างอยู่แล้วค่ะใช่มีหลากหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ
ออร์แกนิกด้วยอืม อืม
ก็พอมาเป็น refill มันก็จะถูกกว่าประมาณ 10-30%แล้วแต่ตัวค่ะ
อ๋อ
เป็นสิ่งตอบแทนเล็กๆค่ะที่เขาอุตส่าห์เอาภาชนะมาเติมเอง
อ้าว น่ารักไหมอะคุณผู้ชมคือไม่ได้เน้นกำไรมากแต่ร้านต้องอยู่ได้แล้วไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของคุณภาพสินค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกแล้วว่าคือของที่นี่ก็เหมือนตามแบรนด์ตามห้างทั่วไปนั่นแหละ
ใช่คือเราคัดเลือกมาอย่างดี test ทุกตัวก่อนที่จะนำมาจำหน่ายอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ผ่านจากโซนของใช้มาแล้ว
ค่ะ
มาถึงสายแม่บ้านสายกินต้องมาโซนนี้เลยตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็อย่างฝั่งนี้จะเป็นพวกซอสค่ะน้ำมันใช่ซีอิ๊วน้ำปลาใช่ใช่ค่ะวัตถุดิบในการทำอาหารฝั่งพวกนี้ก็เป็นพวกเครื่องเทศทั้งหลาย
เนาะ เครื่องครัว คือจากที่ดูคุณผู้ชมค่ะคือจะมีเครื่องเทศที่หลากหลายอย่างอันเนี้ยโป๊ยกั๊กก็จะแนวจีนๆ
ค่ะ
อันนี้พาสลีย์แห้งอ้าวอิตาเลียนมาเลย
ค่ะฝรั่ง <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วคือเราสามารถหยิบตักได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคือทุกอย่างในร้านนี้ขั้นต่ำแค่กรัมเดียวเท่านั้นก็สามารถซื้อได้แล้ว
อ๋อกรัมเดียวอย่างถ้าราคาถูกสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะของในนี้
ใช่ สลึงหนึ่ง50 สตังค์ก็มีค่ะใช่
50 สตางค์ก็มี
ใช่ค่ะ
โอ้ดังนั้นคือเหมือนใช้เท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้น
ใช่ค่ะปกติถ้าเราไปซื้อแพ็คใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ทานไม่หมด
อืม ค่ะ ใช
กว่าจะมีอารมณ์ทำอีกสักทีหนึ่งก็หมดอายุแหละ
่ จริง
ก็อันนี้ก็ทำแค่แบบมื้อเดียวก็10-20 บาทก็ได้อาหารอิตาเลียนแล้วค่ะใช่
โอ้เนี่ยทรายชอบมากเลยอ่ะพวกตระกูลถั่วทั้งหลายแต่ปกติคือพอเวลาไปซื้อเขาก็จะแบบถุง100 กรัมบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
กินเพลินมากรู้ตัวอีกทีนึงคือน้ำหนักขึ้นบนตาชั่งแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้คือเราเอาตามปริมาณเล็กๆได้
ได้เอาอย่างละนิดรวมกันให้เป็น mix nut ก็ได้ด้วย
โอ้ยสะดุดตา อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็น gift voucher ค่ะที่
อ่า
เป็นเกิดจากลูกค้าเรียกร้องเข้ามาค่ะว่าเขาอยากเอามาให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเลือกซื้อของใช้เข้าบ้านเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเหมือนเป็น voucher คือใช้แทนเงินสด
ก็ได้ประโยชน์ ใช่ค่ะ
กระปุกน่ารักสีสันสดใสเลยอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นพวกชาค่ะมีชาดอกไม้ค่ะชากุหลาบออร์แกนิกคาโมไมล์
อ๋อ โอ้
เก๊กฮวยแล้วก็ฝั่งพวกนี้เป็นชา blend ค่ะ
อ๋อ
ชาเขียวชาขาวชาดำอะไรเงี้ย
คือตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวจริงๆ
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไป refill กันดีกว่าค่ะ ได้แล้วคุณผู้ชมข้างล่างเป็นชีสข้างบนเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่แชมพูค่ะแชมพู อันนี้คืออะไรนะสบู่เหลวสูตรข้าวและคาโมไมล์
ค่ะ
กล้วยออร์แกนิกอบแห้งนี่ภาชนะพร้อม best seller ด้วยนะ คะ
Can I help you?
วอลนัทอบ เย้ ได้ของที่ต้องการแล้วค่ะ
ค่ะ
step ต่อไปของเราก็คือ
เอามาชั่งเพื่อจ่ายเงินค่ะ
โอเคลองอันนี้ก่อนชั่งเลยนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ อย่างลูกค้าที่มาใช้บริการมาซื้อของที่เนี่ยค่ะ feedback เราได้กลับมายังไงบ้างคะ
เขาก็จะแบบขอบคุณที่แบบมีร้านแบบนี้ให้เขาเป็นทางเลือกอะไรเงี้ยให้เขาได้แบบลดขยะแบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าการที่เราจะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากเดิมที่เราเคยใช้ชีวิตมาเป็น10 ปีอะค่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทรายเชื่อว่าหลังจากใครที่ได้มาที่ร้านนี้
ค่ะ
ร้านนี้จะกลายเป็นหนึ่งร้านที่จุดประกาย ให้เราตระหนักในการรักโลกมากยิ่งขึ้น ใช้ชีวิตแบบคิดก่อน
ใช่ค่ะ
บางทีเราจะทิ้ง เอ้ย ยังไม่ทิ้งเอามา reuse ได้ใหม่
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ รับรองเลยว่าชีวิตเราจะค่อยๆ ปลูกจิตสำนึก ZeroMoment ไปทีละนิดทีละนิดนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาช้อปปิ้งที่นี่บ้างล่ะคะ มาได้วันไหนเปิดปิดยังไงบ้างคะ
ร้านหยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะแล้วก็เปิดตั้งแต่10โมงถึง1ทุ่มค่ะ
นี่มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้ค่ะทรายต้องขอบคุณคุณเมี่ยวมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้เรารักโลกมากยิ่งขึ้น ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องจ่ายตังค์ก่อน
ค่ะ
คิดเงินมาเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
<laughs>
เรา supply หินอ่อนให้กับพวก interior แล้วก็ งานโครงการอะไรต่างๆอยู่แล้วทำให้เป็นมีกาแฟให้ลูกค้ามาทานด้วยดีกว่า ก็เลยเปิดตรงนี้ขึ้นมารองรับ
อ๋อ อา
ลูกค้า การดีไซน์ของเราเราก็เกินร้านกาแฟไปเยอะอะครับกลุ่ม interior เนี่ยเขาจะรู้นะ นี่เลยใช่เลย แบบเนี้ยที่เขาหากันใช่ก็มันก็จะมีมูลค่าที่สูง
คือหินแท้ๆ อืม
หากพูดถึงร้านคาเฟ่อเมซอนหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะมีสาขาที่อยู่ทั้งในและนอกสถานีบริการน้ำมัน PTT Station กว่า 3,000 สาขา ทั้งในและต่างประเทศ และเพื่อสร้างโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้ขาดโอกาส บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ได้ร่วมกับบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด จัดฝึกอบรม และพัฒนาทักษะการทำงานให้กับผู้พิการทางการได้ยิน และผู้พิการทางการเรียนรู้ให้เป็นบาริสต้า โดยได้เปิดร้านคาเฟ่อเมซอนเพื่อการสร้างโอกาส หรือคาเฟ่อเมซอน for Chance ซึ่งเปิดแล้ว 7 สาขาสำหรับสาขาที่ 7 ตั้งอยู่ที่กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ แต่นับเป็นสาขาแรกที่ขยายโอกาสไปยังกลุ่มผู้สูงวัยเป็นบาริสต้าของร้าน นอกจากนั้นร้านคาเฟ่อเมซอนสาขานี้ยังเป็นสาขาแรกที่ OR ดำเนินการเอง โดยออกแบบอุปกรณ์ภายในร้านให้เหมาะสมและมีความปลอดภัยในการทำงานของผู้สูงวัย รวมทั้งใช้เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความสะดวกเพื่อรักษารสชาติให้คงมาตรฐาน
เราเกษียณแล้วโอกาสที่เราจะได้งานแบบนี้มันไม่มี อย่างน้อยเราก็ได้แบบ ปูพื้นฐานตัวเราเองอะว่าเป็นบาริสต้าเราทำงานออฟฟิศ ทำแบบนั่งอยู่แต่ที่โต๊ะแล้วก็ทำงานทางด้านการเงินเราก็สนใจว่ามันแตกต่างจากงานออฟฟิศที่เราเคยทำเราต้องจำให้ได้ว่าแต่ละสูตรมันมีสูตรอะไรบ้างใส่อะไรบ้างเติมอะไรบ้างแล้วความจริงๆก็คือต้องเติมใจลงไปด้วยเราต้องทำแล้วรู้สึกว่าเขาทานอร่อยอะ แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจเวลาลูกค้ายกมืออย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ภูมิใจ
รสชาติเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับทุกสาขานะครับแล้วก็ ในเรื่องของบริการผมว่าบริการตรงนี้จะโอเคเลยครับสาขานี้เป็นสาขาที่ดีนะครับให้โอกาสสำหรับผู้สูงอายุที่เกษียณไปแล้วครับก็ให้มีงานทำไม่ต่างกับวัยทำงานทั่วไปนะครับ
อย่าลืมไปแวะอุดหนุนกันบ้างนะคะ
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น
ไหนๆนะคะทรายก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ก่อนกลับก็เลยอยากจะหาอะไรอร่อยๆทานสักนิดนึงค่ะ เลยไป search อินเทอร์เน็ตค่ะ มาเจอกับร้านนี้เลยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ รับรองเลยนะคะว่าจะต้องถูกใจทั้งสายชิม สายแชะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปด้านในกันค่ะ ว้าว
ไม่ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ทรายก็เข้ามาอยู่ที่ Marble Cafe แล้วนะคะ และด้านข้างทรายค่ะก็คือพี่เอกซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอกค่ะต้องบอกเลยว่าขับรถผ่านไปมาตรงนี้ร้านนี้สะดุดตามากๆ
โอ้ครับ
เพราะว่าตกแต่งสวยมากคุณผู้ชมค่ะ เป็นหินอ่อนทั้งด้านนอกและด้านใน
ครับ
ทำไมเราถึงเลือกตกแต่งด้วยใช้หินอ่อนคะ
ปกติเราขายหินอ่อนอยู่
อ๋อ
เรา supply หินอ่อนให้กับพวก interior แล้วก็ งานโครงการอะไรต่างๆอยู่แล้วแล้วตรงนี้เราก็เป็นที่กระจายสินค้าเข้าไปให้ลูกค้าเข้ามาดูเป็นโชว์รูมเปิดอยู่เป็นปกติตรงนี้เรามีตึกเก่าไว้อยู่แล้วเราก็ทำให้เป็นมีกาแฟให้ลูกค้ามาทานด้วยดีกว่าก็เลยเปิดตรงนี้ขึ้นมารองรับ
ค่ะ อ๋อ อา
ลูกค้าสังเกตว่าโต๊ะที่เราทำเนี่ยจะเป็นแบบที่เปิดยาวๆหน่อยเพื่อเขาจะได้เปิดแบบดูได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นี่เราดีไซน์มาเพื่อตรงนี้เลยแต่ว่าพอสักพักหนึ่งมีลูกค้ามาจากข้างนอกเนี่ยมามีการรีวิวบนเพจหลังจากนั้นเราก็จากที่เราจะขายแบบแค่กาแฟ ทั่วๆไปที่จะรองรับลูกค้าเราก็เริ่มเพิ่มเมนูขึ้นมาจนตอนนี้เราก็เลยกลายเป็นร้าน คาเฟ่เต็มตัวใช่
เรียกว่ารองรับสายชิมสายแชะแบบของแท้เลย
การดีไซน์ของเราเราก็เกินร้านกาแฟไปเยอะอะครับ
ใช่ที่นี่นอกจากมีหินอ่อนสวยๆแล้วเรื่องของเมนูก็น่าสนใจเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เพราะว่าพี่ก็มีพยายามแบบทำอย่างพิถีพิถันเนาะตรงนี้เราก็ create เมนูใหม่ๆขึ้นมาเยอะมาก
ต้องให้พี่เอกจัดไปเลยค่ะ
ครับผม
โอ้ยจัดเต็มจริงๆค่ะเครื่องดื่มเบเกอรี่ของคาว
ครับ ครับ <laughs>
น่ากินหมดเลย
จริงๆมีเยอะกว่านี้เนาะมันเต็มโต๊ะแล้วครับ
มีเมนูอะไรบ้างคะเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเลย
เครื่องดื่มก่อนใช่ไหมตัวนี้ก็จะเรียกว่า Marble Rock นะครับ
หน้าตาแปลก มาก
Marble Rock ก็จะแบบเราจะใช้กาแฟออกมาแล้วมา freeze ใช่ไหมก้อนน้ำแข็งแล้วก็จะราดด้วยนม
อ๋ออันนี้คือกาแฟ
แล้วมีคาราเมลราดนะใช่เป็นกาแฟนะครับ
แล้วก็ราดคาราเมล top ลงไป
ใช่
อันนี้คือเป็น signature
เป็น signature เลยครับตัวที่ตรงนี้มาเนี่ยเป็นตัวที่เรา create เราเป็น signature ขึ้นมาใหม่ๆเลยตัวนี้คือลิ้นจี่ berry twist นะครับอันนี้คือเราพี่ไปเจอมาตัวลิ้นจี่เนี่ยมันทำกับเครื่องดื่มแล้วมันอร่อยเราก็เลยใช้ใช่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีก้อนตัวลิ้นจี่เนี่ยเป็นลูกเป็นก้อนๆเลยนะเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะ
ค่ะ หอม อ๋อเคี้ยวได้
เคี้ยวได้
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น Coffee Prince นะครับอันนี้เป็นเมนูแบบเชิงสุขภาพเราจะใช้ตัวน้ำนมข้าวกล้องนะครับมาใส่กับ้กาแฟ
ค่ะ โอ อืม
มันเป็นอะไรที่มัน buddy มันคู่กันได้อร่อยมากนะครับอันนี้
อ๋อ
recommend หลายๆคนที่มาทานแล้วชอบมากส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Brownie Coffee น้องอ่ะที่เป็นบริต้าบอกว่าพี่ขอบราวนี่เฉยๆได้ไหมเขาอยาก create เป็นตัวเครื่องดื่มขึ้นมาเพราะว่าบราวนี่ของร้านเราเนี่ยอร่อยมากเราก็เลยเอามาทำเป็นเมนู
ค่ะ อืม
ขึ้นมาเรียก
บราวนี่คอฟ
Brownie Coffee
อืม
เอาตอนนี้ฮอตมากตัวนี้เราเรียกว่า Black Forest นะ
คอช็อกโกแลตต้องชอบ
ใช่คอช็อกโกแลตแต่ว่าเฉือนมาปุ๊บข้างในก็จะมีน้ำนะสตรอเบอรี่เยิ้มๆนิดนึงโอ้อร่อยแต่ร้านเราเน้นใช่ครับร้านเราไม่เน้นหวานนะครับทุกตัวรับเลยว่าบอกเลยว่าไม่หวาน
อ๋อ อ๋อ อมเปรี้ยว ค่ะ กำลังดีอื
กำลังดีใช่ครับ
ม
ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะราสเบอร์รี่
ค่ะ
วานิลามูสนะครับก็จะข้างในก็จะมีตัวรสวานิลาอยู่ด้านในนะครับเป็น white choc
โอ้แต่ชอบ คือทำเป็นรูปหัวใจ
อันนี้ก็
น่ารักเชียว
<laughs> เอามา create มาสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์ที่เพิ่งหมดไปนี่แหละแต่ลูกค้าก็ยังชอบอยู่งั้นสั่งเติมส่วนอาหารของคาวเนี่ยมันก็หลายอย่างเนาะแต่ว่าเอาวันนี้เอาเป็นสเต็กมาให้
ค่ะ ได้
ตัวนี้ก็จะเป็น pork chop นะครับซึ่งตรงนี้เราจะหมักแบบว่าได้ที่ให้มันไดเอทในระยะเวลาที่
ค่ะ
พอดีเมื่อกินมันจะนุ่ม
เนื้อนุ่มอร่อย
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นสเต็กเนื้อนะครับที่เราคัดสรรเนื้อช่วงที่ดีทานแล้วแบบเอ้ยมาละใช่ครับเหมือนกันเลยนะครับก็จะมีมุม
อืม ค่ะ ส่วนที่อร่อย อื ม
outdoor ข้างนอกให้ลูกค้าได้ออกไปถ่ายรูปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็
อ๋อ
มานั่งปุ๊บก็จะสั่งเมนูเสร็จก็จะออกไปถ่ายรูปด้านนอกกัน
และอย่างในมุมคอนเซปต์ที่แบบว่าร้านของพี่เอกคือคิดถึงในเรื่องโลกใบนี้ Zero Waste ต่างๆเรามีเอามาใช้ด้วยไหมคะ
โอ้ใช่ตรงนี้ใช้เยอะก็
อืม
พยายามจะมีส่วนเล็กๆที่เราทำได้นะครับอย่างเช่นว่าอย่างให้ลูกค้าเป็นส่วนลดไปเลยจริงๆแก้วเราบอกเลยใบหนึ่งก็อาจจะไม่กี่บาทแต่เราให้เขาเลย10
ค่ะ อ๋อ อืม
บาทเลยเพื่
โอ้โฮ
ออยากให้ลูกค้าเนี่ย
เหมือนตระหนักรักโลก
เอาแก้วมาใช้แล้วบอกว่าเนี่ยเรา concern ตรงนี้มากๆเลยว่าให้เขาเนี่ยได้ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งวันหนึ่งเราอาจจะขายได้3แก้ว5แก้วแต่ว่านั่นคือพลาสติกแก้วพลาสติก3ใบหรือ5 ใบที่มันห้ลุดออกไป
โอ
แต่ถ้าลองคิดดูเดี๋ยวครูพี่เปิดร้านทุกวันอ่ะพี่คูณทุกวันมันเยอะมากนะ
อืม อืม
พี่จะ concern ตรงนี้หนักมากนะครับอย่างเรื่องของอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะสอนพนักงานเราด้วยเรื่องการใช้กระดาษการใช้ขวดการใช้แก้วการใช้พลาสติกตรงนี้ให้มันน้อยๆที่สุดเท่าที่จะทำได้รวมทั้งขวดทั้งแก้ววันนี้เราแยกเลยแยกให้เขาเห็นเลยแล้วก็ชี้ให้เขาเห็นคุณค่าแล้วเจอแล้วเก็บเอามารวมกันแล้วแยกเอาไว้เลยแล้วไปขายการไปขายอ่ะมันเงินมันน้อยนิดแต่ตรงนั้นเนี่ยเขาเอาไปรีไซเคิลใหม่นะครับขวดตรงนี้มันก็ไม่มีการถลุงใหม่มันการไปเกิดการรีไซเคิลมันประหยัด
อืม อ้อ ค่ะ โอ้แยกขยะด้วย อืม อืม อ๋อ
พลังงานไปได้เยอะมันประหยัดทรัพยากรธรรมชาติไปได้เยอะมาก
ค่ะ
เราไม่ทำลายมันเราก็สร้างนิสัยใหม่ๆให้คนแล้วเราไม่ทิ้งง่ายๆอย่างนั้น
อืม
มันก็สะอาดตา
อ๋อ งั้นอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าจะมาที่นี่มาชิมมาแชะมาทานอาหารที่นี่อย่าลืมพกแก้วมาด้วย
ใช่
ส่วนลดย้ำอีกครั้งค่ะลดกี่บาทคะ
10 บาทครับลดให้เลย 10 บาทเลยครับทุกแก้วเลยครับ
10 บาท นี่แหละอย่าลืมค่ะพกแก้วมาที่นี่รับรองว่าได้เครื่องดื่มอร่อยแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านบอกอยากมาแล้วมาวันไหนได้บ้างคะ
ครับ เราเปิดทุกวันครับครับเปิดทุกวันก็ตั้งแต่9
อา
โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
งั้นคุณผู้ชมถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆ อยากได้ทานอาหารอร่อยๆ แบบนี้ก็มาที่นี่ได้นะคะ อิ่มอร่อยแล้วก็ช่วยกันรักโลกไปด้วย ดังนั้นวันนี้ค่ะทรายต้องขอบคุณพี่เอกมากเลยนะคะที่มาให้อาหารอร่อยๆ แบบนี้ให้เราได้ชิมกันมาให้ไอเดียในการรักโลกแบบนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทั้งแพทย์ แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะที่กำลังช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยค่ะ และวิธีการที่เราจะป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 เราก็เริ่มต้นจากตัวเราเลยนะคะ เวลาที่เราจะออกไปสถานที่สาธารณะคนเยอะๆ เราก็ควรที่จะใส่หน้ากากเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกัน อีกอย่างหนึ่งคือเราควรที่จะพกแอลกอฮอล์เจลในการที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็หมั่นล้างมือสม่ำเสมอ แต่ถ้าใครที่ รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็จะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันค่ะ
ช่วงนี้นะคะโรคโควิด -19 ก็กำลังระบาดนะคะ อยากให้เพื่อนๆแฟนๆรายการทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าออกจากบ้านหรือว่าต้องไปที่ที่สาธารณะนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดพกเจลล้างมือนะคะ แล้วก็พกแมสไว้ด้วยนะคะ เป็นห่วงสุขภาพทุกๆคนเลยค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะ สัปดาห์นี้ไม่ต้องตอบคำถามค่ะ แค่อยากให้ทุกคนเข้ามาแชร์ไอเดียในการลดขยะตามสไตล์ของตัวเองว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ สามารถเข้าไปแชร์ไอเดียกันได้ที่ Facebook รายการ The Destination ค่ะ ไอเดียไหนโดนใจทีมงานก็รับของรางวัลไปได้เลยค่ะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ การลดใช้ถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าการพกแก้วไปซื้อเครื่องดื่มด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆค่ะ แต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันลองคิดง่ายๆนะคะ เพียงแค่คนละ 1 ชิ้นต่อวัน ประเทศไทยเราก็จะสามารถลดขยะไปได้ประมาณ 60 ล้านชิ้นต่อวันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ แต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน โลกใบนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรืออยากย้อนไปชมความประทับใจครั้งผ่านๆมา สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจ The Destination นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์กันเยอะๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้สายและรายการ The Destination ต้องลาไปก่อนนะคะ แต่คุณผู้ชมคะ อย่าลืมหาเวลาออกไปท่องเที่ยว เพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ